สวัสดีค่ะ ปี 67 ผ่านมาแล้ว 9 เดือน สถานการณ์เศรษฐกิจและตลาดอสังหาเป็นอย่างไรมาดูกันเลย
LWS Wisdom
เริ่มจากข่าวดีก่อนเลย คณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติลดอัตราดอกเบี้ยเหลือแค่ 2.25% ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกันยายนขยับขึ้นมาที่ 51.6 เป็นครั้งแรกในรอบ 6 เดือน และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ เริ่มส่งผลทำให้เศรษฐกิจโดยรวมเริ่มฟื้นตัวในไตรมาสสุดท้ายของปี 67 แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจ ยังมีปัจจัยเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น 0.61% จากราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น การปฏิเสธสินเชื่อครึ่งแรกปี 67 ยังสูงถึง 76% รวมไปถึงความไม่แน่นอนทางการเมืองส่งผลต่อเศรษฐกิจไตรมาสสุดท้ายของปี จากสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ตลาดที่อยู่อาศัยเปิดตัวใหม่กรุงเทพปริมณฑล 9 เดือน มีจำนวนหน่วยและมูลค่าเปิดตัวลดลง 39% และ 19% ตามลำดับ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 66 อาคารชุดเปิดตัวใหม่ทั้งจำนวนและมูลค่าลดลงถึง 52% และ 15% ตามลำดับ และมียอดขายเปิดตัวเฉลี่ย 27% โครงการเปิดตัวใหม่ราคาสูงขึ้นเฉลี่ยที่ 4.85 ล้านบาทต่อหน่วย เนื่องจากมีการเปิดตัวอาคารชุดพรีเมียมมากขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 3 ทำเลที่มีการเปิดตัวสะสมและขายได้สูงสุดในไตรมาสที่ 3 คือโซนรามคำแหงราคา 1-3 ล้านบาท ในส่วนของบ้านพักอาศัยต่ำกว่า 10 ล้านบาท หน่วยและมูลค่าเปิดตัวลดลง 31% และ 27% ตามลำดับ และมียอดขายเปิดตัวเฉลี่ยที่ 8% ทำเลที่มีการเปิดตัวสะสมสูงสุดในไตรมาสที่ 3 คือพระราม 2 แต่ขายได้สะสมสูงสุดอยู่ที่รังสิตปทุมธานี เนื่องจากเป็นแหล่งชุมชนเดินทางเข้าเมืองได้ง่ายมาก ขณะที่บ้านพรีเมียมเริ่มชะลอตัว หน่วยและมูลค่าเปิดใหม่ลดลง 8% และ 14% ตามลำดับ ยอดขายเปิดตัวเฉลี่ย 9% เปิดตัวสะสมและขายได้สูงสุดไตรมาสที่ 3 ทำเลราชพฤกษ์ในราคา 10-20 ล้านบาทและมากกว่า 40 ล้านบาท ด้านหน่วยคงค้างที่อยู่อาศัย9เดือนแรกปี 67 เพิ่มขึ้นในบ้านพักอาศัย 0.3% จากครึ่งปีแรก คาดว่าใช้เวลาระบายนานถึง 5 ปี แต่ในประเภทคอนโดมิเนียมหน่วยคงค้างลดลงจากครึ่งปีแรก 4.9% อาจใช้เวลาระบายประมาณ 2-3 ปี ถึงแม้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจและอสังหา 9 เดือนแรกของปีจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่คาดว่าจะมีการฟื้นตัวในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะ สามารถเข้ามาบทความของเราต่อได้ที่เว็บไซต์ lws.co.th นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ